นะคะ ก็ต้องไปอีกที่หนึ่งเขากว้างมากเลยนะคะโรงพยาบาลที่นี่แต่ไม่ได้ถ่ายไม่สามารถถ่ายให้เรื่อยนะคะนะทุกคนนะก็จะถ่ายให้ รถวิ่งไปวิ่งมานะคะนะ ก็ พยายามจับกล้องแล้วนะคะทุกคนถ้ามันสั่นก็ขออภัยสูงสูงต่ำต่ำแล้วอันนี้ไปสูงแล้วนะคะสูงนิดนึงสูงนิดนึงแต่ว่าถ่ายแบบนี้น่าน่าจะน่าจะไม่รู้ว่ามันสูงเนาะ นี่นี่คือตึกเขานะคะ ด้วยนะคะทุกคนเนาะก็เดินมันก็เช็คเป็นธรรมดานะคะนะทุกคน ก็เดินเดินหานะคะก็ จะกลับบ้านนะก็โอเคเดี๋ยวจบวิดีโอแค่นี้นะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่รับชมขอบคุณมากค่ะ แดดร้อนมากเลยนะคะนะก็ นี่นะคะตึกสูงสูงถนนนะคะแต่ละมุมเขาก็จะมีต้นไม้นะคะนะ ทุกคนเราจะพาทุกคนเดินตามถนนของวันนี้มาหาซื้อยานะคะกลับบ้านนะก็จะถ่ายให้ให้ชมกันข้างๆถนนนะคะก็ โอเคเดี๋ยวจบวิดีโอแค่นี้นะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่รับชมขอบคุณมากค่ะ ชื่อของโรงพยาบาลเลยเนาะนี่ นี่ก็จะเดิน ก็จะถ่ายให้ดูถนนอย่างนี้นะคะนะทุกทุกท่านนะทุกท่านอย่าเพิ่งเบื่อนะคะนะเรื่อยๆนะคะนะทุกคนนะก็จะถ่ายให้ รถวิ่งไปวิ่งมานะคะนะ ก็ พยายามจับกล้องแล้วนะคะทุกคนถ้ามันสั่นก็ขออภัยทุกท่าน ตังทุกสิ่งทุกท่านนะคะนะก็ ไปหาแล้วไม่มีนะคะก็ต้องไปอีกที่หนึ่งเขากว้างมากเลยนะคะโรงพยาบาลที่นี่แต่ไม่ได้ถ่ายไม่สามารถถ่ายให้ชื่อของโรงพยาบาลเลยเนาะนี่ นี่ก็จะเดิน ก็จะถ่ายให้ดูถนนอย่างนี้นะคะนะทุกทุกท่านนะทุกท่านอย่าเพิ่งเบื่อนะคะนะสูงสูงต่ำต่ำแล้วอันนี้ไปสูงแล้วนะคะสูงนิดนึงสูงนิดนึงแต่ว่าถ่ายแบบนี้น่าน่าจะน่าจะไม่รู้ว่ามันสูงเนาะ นี่นี่คือตึกเขานะคะ ไม่มีคำใดที่จะบอกว่า <laughs> จะพูดแล้วค่ะนะคะขอบคุณมากเลยค่ะแดดร้อนมากเลยทุกคนสูงสูงต่ำต่ำแล้วอันนี้ไปสูงแล้วนะคะสูงนิดนึงสูงนิดนึงแต่ว่าถ่ายแบบนี้น่าน่าจะน่าจะไม่รู้ว่ามันสูงเนาะ นี่นี่คือตึกเขานะคะ หลายเลนมากนะคะนะทุกคนทางม้าลายรถติดตรงโน้นแล้วก็นะคะค่อยๆ ตรงนี้นะคะนะ ก็ค่อยๆเรื่อยนะคะก็มา สูงสูงต่ำต่ำแล้วอันนี้ไปสูงแล้วนะคะสูงนิดนึงสูงนิดนึงแต่ว่าถ่ายแบบนี้น่าน่าจะน่าจะไม่รู้ว่ามันสูงเนาะ นี่นี่คือตึกเขานะคะ นะทุกคนนะ นี่จะเป็นถนนอ่าถนนที่ นะแถวแถวโรงพยาบาล นะคะ ชื่อของโรงพยาบาลเลยเนาะนี่ นี่ก็จะเดิน ก็จะถ่ายให้ดูถนนอย่างนี้นะคะนะทุกทุกท่านนะทุกท่านอย่าเพิ่งเบื่อนะคะนะ ก็เดินไปก็ถ่ายไปนะคะนะก็ ของจริงจะสวยมากเลยค่ะไม่ทราบว่า ถ่ายออกมาจะชัดไหมเนาะ ก็ดูกันไปเรื่อย ก็พยายามจับกล้องนี่อันนี้เดินทางทางทางที่นี่เขาจะไม่ไม่ไม่เหมือนบ้านเรานะคะเขาจะเป็นมันเป็นเกาะเล็กๆแล้วก็ทางเขาจะ เอ่อหลายเลนมากนะคะนะทุกคนทางม้าลายรถติดตรงโน้นแล้วก็นะคะค่อยๆ ตรงนี้นะคะนะก็ค่อยๆเรื่อยนะคะก็มาด้วยนะคะทุกคนเนาะก็เดินมันก็เช็คเป็นธรรมดานะคะนะทุกคน ก็เดินเดินหานะคะก็ จะกลับบ้านนะก็ โอเคเดี๋ยวจบวิดีโอแค่นี้นะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่รับชมขอบคุณมากค่ะ แดดร้อนมากเลยนะคะนะก็ นี่นะคะตึกสูงสูงถนนนะคะแต่ละมุมเขาก็จะมีต้นไม้นะคะนะ โรงพยาบาลตันทกเสงนะคะนะก็เดินมาก็ ถ่ายมาให้ ทุกท่านดูนะคะนี่ทางม้าลายเขานะคะถนนเขาจะตัดชื่อของโรงพยาบาลเลยเนาะนี่ นี่ก็จะเดิน ก็จะถ่ายให้ดูถนนอย่างนี้นะคะนะทุกทุกท่านนะทุกท่านอย่าเพิ่งเบื่อนะคะนะก็ถ่ายให้เห็นนะคะว่าถนนเขาอ่ะจะเป็นถนนถนนโล่งมากเลยทุกคนถนนโล่งมากเลยนะคะนะขออภัยนะคะวันนี้ถ้าเสียงค่อยไปขออภัยนะคะนะ มากันสองคนนะคะนะอีกคนอีกคนเริ่มโมโหละยืนรอนะคะก็ โอเคเดี๋ยวจบวิดีโอแค่นี้นะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่รับชมขอบคุณมากค่ะ ตัน ตันทกเสง Hospital นะคะนะก็ ไปหาแล้วไม่มีนะคะก็ต้องไปอีกที่หนึ่งเขากว้างมากเลยนะคะโรงพยาบาลที่นี่แต่ไม่ได้ถ่ายไม่สามารถถ่ายให้สูงสูงต่ำต่ำแล้วอันนี้ไปสูงแล้วนะคะสูงนิดนึงสูงนิดนึงแต่ว่าถ่ายแบบนี้น่าน่าจะน่าจะไม่รู้ว่ามันสูงเนาะ นี่นี่คือตึกเขานะคะ ตึกเขา ตึกแต่ว่าตรงนี้น้อย แดดร้อนนะคะทุกคน โรงพยาบาลตันทกเสงนะคะนะก็เดินมาก็ ถ่ายมาให้ ทุกท่านดูนะคะนี่ทางม้าลายเขานะคะถนนเขาจะตัดดูในโรงพยาบาลได้นะคะโรงพยาบาลเขาสะอาดมากเลยแต่อันนี้ก็คือข้างทางนะระหว่างเดินเดินออกมาจากศูนย์ ศูนย์โรคผิวหนังนะคะนะคือ มีก็ ดู ดูไปด้วยกันนะคะนะทุกคนก็ ชื่อของโรงพยาบาลเลยเนาะนี่ นี่ก็จะเดิน ก็จะถ่ายให้ดูถนนอย่างนี้นะคะนะทุกทุกท่านนะทุกท่านอย่าเพิ่งเบื่อนะคะนะเรื่อยๆนะคะนะทุกคนเนาะก็จะถ่ายให้ รถวิ่งไปวิ่งมานะคะนะ ก็ พยายามจับกล้องแล้วนะคะทุกคนถ้ามันสั่นก็ขออภัย ทุกคนเราจะพาทุกคนเดินตามถนนของวันนี้มาหาซื้อยานะคะกลับบ้านนะก็จะถ่ายให้ให้ชมกันข้างๆถนนนะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนเดินตามถนนของวันนี้มาหาซื้อยานะคะกลับบ้านนะก็จะถ่ายให้ให้ชมกันข้างๆถนนนะคะนะทุกคนนะ นี่จะเป็นถนนอ่าถนนที่ นะแถวแถวโรงพยาบาล นะคะ ตัน ตังก็สุฮอสพิตัลนะคะนะก็ ไปหาแล้วไม่มีนะคะก็ต้องไปอีกที่หนึ่งเขากว้างมากเลยนะคะโรงพยาบาลที่นี่แต่ไม่ได้ถ่ายไม่สามารถถ่ายให้ก็ถ่ายให้เห็นนะคะว่าถนนเขาอ่ะจะเป็นถนนถนนโล่งมากเลยทุกคนถนนโล่งมากเลยนะคะนะขออภัยนะคะวันนี้ถ้าเสียงค่อยไปขออภัยนะคะนะหลายเลนมากนะคะนะทุกคนทางม้าลายรถติดตรงโน้นแล้วก็นะคะค่อยๆ ตรงนี้นะคะนะ ก็ค่อยๆเลื่อนนะคะก็มาให้ดูในโรงพยาบาลได้นะคะโรงพยาบาลเขาสะอาดมากเลยแต่อันนี้ก็คือข้างทางนะระหว่างเดินเดินออกมาจากศูนย์ ศูนย์โรคผิวหนังนะคะนะคือ มี ทุกคนเราจะพาทุกคนเดินตามถนนของวันนี้มาหาซื้อยานะคะกลับบ้านนะก็จะถ่ายให้ให้ชมกันข้างๆถนนนะคะเรื่อยนะคะนะทุกคนนะก็จะถ่ายให้ รถวิ่งไปวิ่งมานะคะนะ ก็ พยายามจับกล้องแล้วนะคะทุกคนถ้ามันสั่นก็ขออภัยดูในโรงพยาบาลได้นะคะโรงพยาบาลเขาสะอาดมากเลยแต่อันนี้ก็คือข้างทางนะระหว่างเดินเดินออกมาจากศูนย์ ศูนย์โรคผิวหนังนะคะนะคือ มีหลายเลนมากนะคะนะทุกคนทางม้าลายรถติดตรงโน้นแล้วก็นะคะค่อยๆ ตรงนี้นะคะนะก็ค่อยๆเลื่อนนะคะก็มา ทุกคนเราจะพาทุกคนเดินตามถนนของวันนี้มาหาซื้อยานะคะกลับบ้านนะก็จะถ่ายให้ให้ชมกันข้างๆถนนนะคะแดดร้อนมากเลยนะคะนะก็ นี่นะคะตึกสูงสูงถนนนะคะแต่ละมุมเขาก็จะมีต้นไม้นะคะนะ ทุกคนเราจะพาทุกคนเดินตามถนนของวันนี้มาหาซื้อยานะคะกลับบ้านนะก็จะถ่ายให้ให้ชมกันข้างๆถนนนะคะ มากันสองคนนะคะนะอีกคนอีกคนเริ่มโมโหละยืนรอนะคะหลายเลนมากนะคะนะทุกคนทางม้าลายรถติดตรงโน้นแล้วก็นะคะค่อยๆ ตรงนี้นะคะนะ ก็ค่อยๆเลื่อนนะคะก็มาอ่า เขาฝากซื้อยาแก้คันนะคะที่นี่นะที่นี่ยาเขาดีมากนะคะนะเดี๋ยวก็จะเป็นทาง ทางขึ้นนะคะไม่อยากถ่ายภาพ ก็ถ่ายให้เห็นนะคะว่าถนนเขาอ่ะจะเป็นถนนถนนโล่งมากเลยทุกคนถนนโล่งมากเลยนะคะนะขออภัยนะคะวันนี้ถ้าเสียงค่อยไปขออภัยนะคะนะ ทุกคนเราจะพาทุกคนเดินตามถนนของวันนี้มาหาซื้อยานะคะกลับบ้านนะก็จะถ่ายให้ให้ชมกันข้างๆถนนนะคะตัน ตังก็สุฮอสพิตัลนะคะนะก็ ไปหาแล้วไม่มีนะคะก็ต้องไปอีกที่หนึ่งเขากว้างมากเลยนะคะโรงพยาบาลที่นี่แต่ไม่ได้ถ่ายไม่สามารถถ่ายให้นะคะทุกคนเนาะ ก็เดินมันก็เช็คเป็นธรรมดานะคะนะทุกคน ก็เดินเดินหานะคะก็ จะกลับบ้านนะ มากันสองคนนะคะนะอีกคนอีกคนเริ่มโมโหละยืนรอนะคะนะทุกคนนะ นี่จะเป็นถนนอ่าถนนที่ นะแถวแถวโรงพยาบาล นะคะ ก็พยายามจับกล้องนี่อันนี้เดินทาง ทางทางที่นี่เขาจะไม่ไม่ไม่เหมือนบ้านเรานะคะเขาจะเป็นมันเป็นเกาะเล็กๆแล้วก็ทางเขาจะ เอ่อก็ ดู ดูไปด้วยกันนะคะนะทุกคนก็เอ่อ เขาฝากซื้อยาแก้คันนะคะที่นี่นะที่นี่ยาเขาดีมากนะคะนะแล้วก็จะเป็นทาง ทางขึ้นนะคะไม่อยากถ่ายภาพหลายเลนมากนะคะนะทุกคนทางม้าลายรถติดตรงโน้นแล้วก็นะคะค่อยๆ ตรงนี้นะคะนะ ก็ค่อยๆเลื่อนนะคะก็มาด้วยนะคะทุกคนเนาะก็เดินมันก็เช็คเป็นธรรมดานะคะนะทุกคน ก็เดินเดินหานะคะก็ จะกลับบ้านนะก็เดินไปก็ถ่ายไปนะคะนะก็ ของจริงจะสวยมากเลยค่ะไม่ทราบว่า ถ่ายออกมาจะชัดไหมเนาะ ก็ดูกันไปเลยก็ โอเคเดี๋ยวจบวิดีโอแค่นี้นะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่รับชมขอบคุณ